เรามาดู FlashSale จากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ ช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับ FlashSale เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ราคา สองร้อย บาทนาน สามสิบ วันอันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิม มาใช้ AIS ในระบบเติมเงิน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดก็คือว่าช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กับ FlashSale ของ AIS ในระบบเติมเงิน ซึ่งเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แล้วก็มีความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย การโทรฟรีก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจ ถ้าไม่มีเงินระบบก็จะตัดสายให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้ามีเงินระบบก็จะกินเงินนาทีละ หนึ่ง บาทของการโทรเกิน สิบห้า นาทีในแต่ละครั้งนะครับ ราคา สองร้อย บาทนาน สามสิบ วัน อันนี้ต่ออายุให้เองอัตโนมัติ เมื่อมีเงินครบ สองร้อย บาท ระบบก็จะต่ออัตโนมัติให้กับเราเอง ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ถ้าเราเป็นลูกค้าชั้นดี ระบบก็จะต่อให้อีกไปครั้งละ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครั้งละ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ทีนี้การเปิดเบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่นั้นจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วก็สมัครไม่ได้ ไม่มีรหัสในการกดจะต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้น ลูกค้าเบอร์ที่เป็นการย้ายค่ายมาใช้ AIS ในระบบเติมเงินนะครับ ต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของการย้ายมา ซึ่งใน เจ็ด วันนั้นจะต้องไม่ให้เกินวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเกินไปแล้วมันก็สมัครไม่ได้ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วก็สมัครไม่ได้นะครับ คุณย้ายค่ายมาสถานะของคุณเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ทีนี้เบอร์เก่า เบอร์เก่าถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้คุณผู้ชมจะต้องกดแกล้งย้ายค่าย แต่แกล้งย้ายค่ายนั้นมันอาจจะได้ความเร็วแค่ สิบ เมกะบิต per sec เท่านั้น ไม่ได้ สิบห้า นะครับ อาจจะได้แค่ สิบ เมกะบิต per sec เท่านั้น เอ่อ ของการแกล้งย้ายค่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดว่าแกล้งย้ายค่ายทำยังไง ทีนี้ร้านค้า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลย ไม่มีรหัสจะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้น ถ้าร้านค้าเขาไม่สามารถทำให้ได้ คุณผู้ชมจะต้องติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ โดยมีค่าบริการ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่าเน็ตอีก สองร้อย บาท รวมเป็น สามร้อย บาทในครั้งแรก หลังจากนั้นก็เติมเงิน สองร้อย บาทต่ออายุอัตโนมัติครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ทีนี้ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สำหรับสาขามะนัง และก็สาขาควนกาหลงก็โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า เก้า แปด ถ้าเป็น เฟซบุ๊ก แฟนเพจก็ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ มีร้านด้วยนะครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล และก็หาที่เป็นสาขามะนัง ถ้าจะให้เร็วกว่านั้นก็ติดต่อทางไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R ของการแอดไลน์สำหรับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็คือติดต่อผ่านทาง ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ทีนี้มาว่ากันถึงคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่านะครับ เบอร์เก่ากดแกล้งย้ายค่าย อ่าเก่ามากน้อยกี่ปีก็ตามแต่ครับ กดแกล้งย้ายค่าย เราได้แค่ความเร็ว สิบ เมกะบิตเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้ สิบห้า เมก เราได้แค่ สิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย เน็ตแบบไม่อั้นด้วยนะครับ สองร้อย บาทนาน สามสิบ วัน แต่ได้แค่ สิบ เมกะบิต per sec นะครับ กดแกล้งย้ายค่ายดอกจันหนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจันเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ย้ำอีกครั้งหนึ่ง กดแกล้งย้ายค่ายดอกจันหนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับข้อความสักประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ระบบได้ตรวจสอบข้อความนะครับ ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนซิมต่างๆให้เรียบร้อย เมื่อครบ สิบ นาทีปุ๊บ เราก็จะได้รหัสของการย้ายค่าย อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราก็โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม หก สาม แล้วก็กด สอง เพื่อย้ายไปค่ายอื่น กด หนึ่ง ลูกค้าธรรมดา แล้วก็กด สาม เพื่อติดตามงานการย้ายค่าย ทีนี้ก็จะคุยกับพนักงาน เราก็จะถามกับพนักงานว่าเบอร์ของเรานี้สามารถที่จะทำตัวเน็ตอ่า สิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย สามสิบ วัน สองร้อย บาทได้หรือไม่ ถ้า อย่างนั้นเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะดำเนินการเช็คข้อมูลให้กับเรา ถ้าอยู่ในเงื่อนไขเขาก็บอกว่าดูแลให้ได้ทำไม่ได้ เราก็รับเรื่องนะครับ ให้พนักงานรับเรื่องแล้วก็เติมเงินเข้าไป สองร้อย บาท ก็จะได้ อ่า แล้วก็รอสักประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ ก็จะได้ข้อความเข้ามาว่าคุณเริ่มใช้คอมโบเหมาหรือเริ่มใช้เหมาเหมาคอมโบ นั่นคือหมายความว่าคุณผู้ชมสามารถใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับ แต่เบอร์เก่าจะได้แค่ สิบ เมกะบิต per sec เท่านั้น ส่วนการเปิดเบอร์ใหม่จะได้ สิบห้า เมกะบิต per sec ในราคา สองร้อย บาทเดียวกันครับ นี่คือรายละเอียดที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบสาม อ่า วันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับ FlashSale ของค่าย AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS วัน ทู Call นะครับ มีข่าวมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถ้าจะเอาเน็ตแบบไม่อั้นนั้นจะต้องรีบดำเนินการนะครับ รีบๆทำ ถ้าเกิน จากวันที่ อ่า ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย ค่ายของ AIS เขาจะปรับเปลี่ยนเน็ตใหม่ทั้งระบบครับ เขาจะยกเลิกเน็ตแบบไม่อั้น แต่เขาจะกลับมาใช้เน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานแทนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการจะได้เน็ตแบบไม่อั้นให้รีบดำเนินการให้เสร็จภายใน สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของการเปิดเบอร์ใหม่ หรือลูกค้าเบอร์เก่าก็ให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็แล้วกัน เพราะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเขาจะยกเลิกระบบเน็ตไม่อั้น แต่กลับมาใช้ระบบเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน หรือเน็ตจำกัดจำนวนจิกะไบต์นะครับ เล่นมากเน็ตก็หมดมาก เล่นน้อยเน็ตก็หมดน้อยนะครับ นั่นคือหลังจากวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จะใช้ระบบเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมในช่วงนี้ ขอให้มีความสุขกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ